โอ้โหยัดแม่เยอะจัด
เยอะที่ผ่าน
เพื่อนแม่งนัดกันดิ
โอ้ยโอ้ย เราแบบเก่า
สอง
ไอ้ชิวเดินนาน
มันอยู่ทางที่เราไปกันนะ
แตกไอ้จัดแตกเลย
วิ่งหลายคน
โอ้ย
ตั้งรับรอรอแล้วตั้งรับรอแล้วตั้งสแตนบายแล้ว
เฮ้ยใครเก็บ ยิงนี่
หวยอ่ะ เฮ้ยวะ
ไปบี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 
แตกสวยยอด
เมสซี่อยู่บนเขา
เย็ดแม่
เมสซี่อยู่ไหนบนเขาบนเขาสามจี เขาอะไรนะโยเขาสามจีสามจี แล้วใครตามไปอ๋อน้อง ยิงนี่ยิงนี่เขาสามจีอ่ะ อ๋อไก่มาเลยแล้ว มันเก็บของ
แรม
อ่า
แรมของมาหนีแรม เอาปืนมา
มันเก็บไอ้ดับโยไปยิงด้วยตี
เออ เยอะ
เฮ้ยเมสซี่เกิดแล้ว
เกิดว่าจังวะ
เขาแรง
แม่งตายอย่างนี้ โอ้ใครวะอยู่ไหนอ่ะแฮตติกแฮตติกแฮตติก
ลองเมสซี่หน่อยลองเมสซี่หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงมีคนเกิดว่ะใครเกิดเนี่ยแดงแดงอ่ะ
โอ้
เห็นไหม
เอาอีกเอาอีกตายเขายัง
ไปยืนนะ
เยี่ยมืดตึ๊บ
เฮ้ย เบิร์ดยิงเมสซี่เบิร์ด
โอ้ย
อย่าลำ
เฮ้ยไก่ว่ะโอ้โห เฮ้ยไก่สองตัว
โว้ยเก็บของกันยากก็ดี
เฮ้ยไก่สองตัวไก่สองตัววิ่งมา ตาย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 
เอ้า
เฮ้ยลูกหมดว่ะ เฮ้ยยิง
ตายว่ะ
ไม่ตีหน่อย
ไม่ได้หลอกไม่หลอก
ลองไม่ตีหน่อยลองไม่ตีหน่อย
ตัวนะเวสนี่ลูกหมดว่ะยิง
ตัว
ยกเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
หมดยัง
ของไก่
เออ
เออ
ตัวอีก
ครับ
มีป่ะ
ตรงไหน
หน้าตรงหินที่ผมตายเนี่ย
ตรงไหนวะ
ไม่เป็นไรพี่ช่วยไม่ได้หรอกเนี่ยอะไรใครอยู่บ้าง
แตก สัตว์
เฮโล
ไอ้เหี้ยแม็กหมดไอ้สัตว์ เห็นแล้วแม็กหมดเห็นแล้ว
ฮะ
หนีไหน หนีเอาไกลยังไกลยัง
ไม่ได้เก็บเอ็ดอัพ
เฮ้ย
อ้าวโว้ยแล้วออก
ไม่ไหนวะ
น้องไปเจอตาย
ตั้มมีใครวะ รถสองนะ
เฮ้ยหลังไปอยู่
ไกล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  ตั้มตั้ม
นี่
รถสองรถสองขวา
รถสองผมเองเก็บไว้หน่อย
ไหนวะรถสองข้างหน้า
หรอเนี่ยมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เร็วเดี๋ยวก็สามทุ่มครึ่งแล้วเนี่ยสามทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย ก็ไปสายอ่ะ
โอ้ย
เก็บไว้หมด
ยังไม่เกิด
ร้อนหมดแล้ว
โอ้ยเฮดติกได้ ยอดนะ
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
เอาเก็บไอ้สัตว์
จานแมวคนสองตัว
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยไก่ไอ้มึงไม่ตามมันด้วยควายยิงดิยิงยิง
เฮ้ยเก็บให้หมดด้วย
ท้ายอันนึง
เหี้ยใครเก็บไปวะ
กูโดนข้างหลัง
เบสเบส
นี่ข้างหน้าข้างหน้า
อ๋อเห็นแล้ว กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
แม็กไม่มีเว้ยแม็ก
ระวังขวาไว้ดีๆนะระวังขวา
ยิงกูละ
เฮ้ย พยายามเก็บระวังด้วยเหี้ยมีคนวิ่งขึ้นมา
ไม่เหลืออะไรเล่นเลยกระทะ
เบสเบสยิง
อันนี้ขวา
เห็นแล้ว
สองไม่ตายไม่ตาย
ไม่เยอะ
แตกแตกแตกแล้ว ต้องลงซ้ายป่ะ ระวังระวัง
ต้องออกตรงนี้เลย
เอดีบิวตายใช่ป่ะ
ตายตายมั้ง
คนหินคนหินขวา
ไม่ตายสัตว์นั่งดิเหี้ย
หัวร้อนตรงไม่มีอะไรเล่น
ของหายคนละสองคนละสอง
เดี๋ยวบอส
ผมโดนเอ็นยิงอยู่ในพุ่มในพุ่ม แตกไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนสองคนคนละสองคน
มีไก่มีไก่เกิดตาม สีสีนั่นน่ะ
พี่มีหัวแตกไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสี
เฮ้ยข้างบนของผมนั่นสามทั้งสามชุดนะ
สีเก็บเก็บสี
มันมันไม่มีแล้วพี่มันหายหมดแล้วพี่
ไม่รู้ยังไงก็ต้องได้
เอ็นเอ็น
ได้เลย
แต่ตอนนี้มีคนวิ่งชาร์จ
อยู่ในพุ่มแล้วอยู่ในพุ่มแล้ว
ตอนนี้มีคนวิ่งชาร์จ ไปเห็นแล้ว มีใครเห็นมั้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใครเห็นทางบ้านได้มีคนวิ่งชาร์จอยู่
เห็นอะไรนะ
อีกตัวนึงมีอีกตัวนึงระวัง
เก็บมาเก็บมาเก็บของให้ด้วย
คนละสองแม่งอยู่ข้างหลังว่ะเฮ้ย
ไม่แม่นแล้วอย่าไอ้สัส
เฮ้ยเพื่อนบอกกลางป่า
บอกมานั่นไหนหินกลางป่าตัวเดิมเหมือนตัวเดิมว่ะคนละสองมันไม่รู้
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
เฮ้ยคนไหนเก็บของมามั่งวะ
ตีเก็บไอ้ร้อยพี่มาพี่
เฮ้ยมีคนวิ่งชาร์จพี่เฮ้ยมีคนวิ่งชาร์จดิ
ไอ้ไอ้
กูเยอะไอ้ควาย
โดนไปดิ
โอ้ยโอ้พี่
ไม่ทันไม่บอกไม่ไม่
ทำไมตั้มตายวะ
อ้าวเขาไม่ได้ยิงเมสซี่ทำไมวะ
มันเอาลงแปะลงหรือเปล่าหรอก เอาลงแปะลง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยแน่นอน
ของพี่ต้องสองชุดนะ
ไอ้ดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวของเขาของพี่เลยพี่ ของของพี่ตั้มของพี่ตั้ม ตั้มเอาดิ
เฮ้ยมันเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดโค้ง
คนหนึ่งเก็บไปก็ไม่รู้
นี่แหละ
ตามมานี่มาตามออกเอ็มอยู่นี่ก็บอกนี่เก็บ
อะไรกระเป๋าคนละหนึ่ง
ยิงเยอะไปไหนมันไม่ได้กู
ไอ้เหี้ยทิ้งเลยพี่อ่ะ
เอาไป
พี่ตั้มอยู่ของ
อย่ามาขโมย
เออของผมหายป่ะ
พี่ตั้มจะมีคดีผม
อะไรนะ
จะไปสร้างมวยอะไร
เสียงปืนดัง
อย่า
เฮ้ยหน้ากากตัวตลกอ่ะ
ดีผมไปเลย
ไอพี่
เฮ้ย
เฮ้ยหน้ากากตัวตลกอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ใครมีหน้ากากแบบกันอะไรบ้างวะ
มองของมอง
ขอหน้ากาก
เข้าไปตั้งโซนเข้าเข้าไปตั้งโซนในป่าเลยเข้าไปตั้งโซนในป่า
เออต้องโทร
สกายผมอยู่ข้างหลังสกาย
เขาอยู่แดงต้องเข้าโซนในป่า
เฮ้ยแล้วเพื่อนไปอยู่อะไรตรงนู้นตัวเดียวนะ
เข้าไปตั้งโซน
ไอ้สัตว์เอ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรก็ได้ที่กันหัวได้
ยิงกูเกือบตายไอ้สัตว์
เพื่อนแม่งโคตรแม่นอ่ะ
เดี๋ยวกดแม็กปืนก่อน
แม่งโคตรแม่นเลยแค่พระประแดง
เก็บไปเลยครับ
พระประแดงนี่เดี๋ยวเจอ
เก้า
เฮ้ยยิงไปไอ้สัตว์
เอ้าพระประแดงอยู่ไหน
อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้น
ฉันหลอก
ไอ้พอดมา
กูบอก
เก็บไปเลยเก็บไปเลยครับโคโลเก้าเก็บไปเลย
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยพยายามอย่าออกไปวัดกับมันพยายามอย่าออกไปวัดกับมัน
โอ้ยแม่ริมน้ำ
เฮ้ยตามผมมาอย่าออกไปวัดอย่าไปออกไปวัดอย่าไปออกวัด
ออก
เป็นโคโลแปดนะอย่า
เอาโคแปด
ไอ้สัตว์เน็ตดีกว่า
แม่งเลย
เน็ตสีแดงคนละแปด
เป็นหน้าเบสเห็น
ได้ฝั่งนู้นอ่ะยืนเดียวๆรอๆเลยสัตว์
อย่าออกไปมันเลย
ประมาณนี้กี่จุดนะพี่
มันอยู่ตรงไหน
กี่จุดเนี่ยตัวนั้นประมาณเนี้ย
เฮ้ยหลัง
ปืนใช้ปืนอะไร
นี่ใช้กล้องนี่ใช้กล้องไม่เป็น
เฮียแมสซี่สัส
สัตว์เอ้ยเกือบเฉียวหัวกู
เฉียวหัวกูไป
อย่าไปแลกกับมันเดี๋ยวยิง
แรงว่ะ
เฮ้ยแดงแป๊ดเลย
เฮ้ยให้มันดันมาดีกว่ามั้ย
เฮ้ยฮัลโหล
เราตั้งโซนเลย
เออว่าตั้งโซนแล้วให้มันดันมาดีกว่า
โซนรอ
ตั้งโซนแล้วตั้งโซนรอ
ดันอ้อมไปดันอ้อมไปทางเขา
ไอ้ฝั่งนี้
เฮ้ยก็โดนใครยิงตายวะ
เฮ้ยก็บอกอยู่ตรงผมมาแดงไม่รู้ว่านอนยิงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันแอบเชื่อผมเนี่ย
ตั้งแต่ในพุ่มไม่ได้ไหว
เออเออได้เก็บของไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้นี่มัน
ไอ้เหี้ยนี่มีสไน
เฮ้ยเราอีกเนี่ยเรา
เฮ้ย
ใครยิงไหมไอ้ผมมาเลยคุณต้องตีนด้วย
ผมเริ่มแดงเฮ้ยผมแดงแล้วว่ะนี่ไงเจอได้จัดตายตาย
อยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยบ้านเลยเล่นตีนดีกว่าใครหยิบมั่งดินเลยรีบเก็บของก่อนแล้วแรกเราลงอ่ะ
เฮ้ยไอ้หยิบไอ้หยิบเก็บของ
หยิบดินรีบเก็บของดิ
ไปเกิดข้างหลัง
เราได้ไปเกิด ไอ้ที่ไม่หยิบ
เฮ้ยเฮ้ยว่า
ไอพี่ตัวแข่งเอ้ยพี่กายพี่กายดีด้วยอ่ะ
ยัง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  อะไร
มีแม็กเอ็มสองร้อยป่ะใครคนเนี้ย
พระประแดงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเสี่ยง
ตรงไหน
เหลืออยู่กูสิบนัดแล้วเนี่ย
รอไว้กับผมดีแล้ว
ดิดออกไปเก็บของก่อนดิดออกไปเก็บของ
เฮ้ย
ดิดออกไปเก็บของแล้วเอาของไปตายเหรอ
แล้วพี่ลี่
ว่ากูแอบมิดนะนะ
เปล่าเปล่าเปล่า
แท็กซี่อยู่ชายน้ำอ่ะ